สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นเกม Car Parking ผมมีสมาชิกใหม่ผมได้รับเป็นกู้ภัยแล้ว ชื่อ กู้ภัยพี่นนท์แล้วก็ อะไรใครวะ ตำรวจพี่ออโต้ เดี๋ยวผมไปรอที่เช่าก่อนแต่ผมเรียกว่าโรงพยาบาลนะเพราะมันคือ ที่ไปรวมกันตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมทุกคนป้ายนั่นน่ะใหญ่ๆนั่นแหละ คืออพาร์ตเมนต์แต่ผมปรึกษาให้เป็นโรงพยาบาล เพราะว่านั่นแหละคือที่สนับสนุนประจำของกู้ภัยผม ตรงนั้นนะคือที่จอดรถผม ซึ่งผมจะจอด ฝั่งตรงนี้แหละที่ผมกำลังถอยอยู่เนี่ย แล้วพี่ตำรวจ ออโต้ ก็ไม่แน่ใจว่าขับอะไร เบอร์นี่อีกแล้วทั้งที่ลบไปแล้ว พี่ออโต้ กับพี่นนท์ยังไม่มาแสดงว่าพี่นนท์น่าจะเลิกเล่นก่อน เพราะว่าพี่นนท์น่าจะไปไหนสักที่นี่แหละ ไม่ไปไหนก็ ไปวิ่งเล่น กับพี่ชายเขา น้องเขาอะไรพวกนี้แหละ รอพี่ออโต้ก่อน <coughs> แล้วติด
ระวังเปิ้ลนี่
ก็เปิ้ลแล้ว
อุ้ยเราไปหน้าบ้านลูกโทรศัพท์อะ
เอารถลากมานะใครอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เช่านะ
ถ้ารถตำรวจ
ตำรวจรถลากอะ
เป็นตำรวจทางหลวงเลยอะ
โอเค ตำรวจทางไม่ได้เติร์ดเองต้องเป็นตำรวจกู้ภัย ต้องเป็นตำรวจกู้ภัยเท่านั้น โอเคทุกคนพี่ตำรวจโต้มาแล้ว ตำรวจที่เป็นเพื่อนเองอะไอเติร์ดที่เองต้องสมัครงานกับเขาอะ
พาไปรักษาบัตร เจอคอยดูค้าเป็นหัวหน้าทีมได้แน่นอน
ครับ พี่โตก็เป็นพี่เหมือนกัน พอพี่โตมีแลมโบเองมีทางร่วง นี่ทุกคนพี่โต้ ทักทายทักทายทักทายคนดูหน่อย ทักทาย FC หน่อย
ฮัลโหล
ไม่ใช่เองไอเติร์ด
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่โต้ครับเอาเวนกระโดนะ
คนหล่อที่สุดคนหล่อที่สุด
เออ นั่นแหละจะคายเปลี่ยนชื่อเป็นกู้ภัยนาวา
คนหล่อที่สุดใครละ
นี่ทุกคนพี่โต้พี่ออโต้ เป็นไงพี่ออโต้ได้ออกคลิปฟรีเนาะ อ่ะพี่ผมมาแล้วพี่ผม เอารถไล่มาเติร์ด พี่รับ add กับเพื่อน พี่รับ add กับพี่ผมเลย
อยู่ได้กันแล้ว
ที่เช่าที่เช่า
อ๋อของเช้า
เออ
ของเช้าของเช้า เอ้ยมาเต็มที่ เจ้าพาขับตามห้ากัน อ๋อมันทางที่จริงๆนี่ด้านนี้ไม่แรกกว่า
อืม ข้าเห็นเองกำลังมา ไม่ใช่ร้านแฮมเบอร์เกอร์น่ะ เลยร้านแฮมเบอร์เกอร์มาหน่อย แล้วก็เลย ร้านซ่อมรถมาหน่อย แล้ว ก็ต้องตรงปั๊มน้ำมัน ตรงมาเรื่อยๆเลยเติร์ด นี่ทุกคน พี่โต้รอพี่ผมก่อน พี่ผมมาถึงจะมาแล้ว เป็นตำรวจทางหลวงด้วยคุมที่กู้ภัย
ก็ได้ไงเห็นไอ้ปุ้งกองนั่นแหละ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ
โอ้ทางหลวงมา
ี
โอ้
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้เติร์ดเป็นไงบ้าง
มาได้มาได้มา ออกเดินทางได้อย่างเนี้ย
ข้างข้างพี่โต พี่โตไปไหนกันดีนะ
เราจะได้นำทาง จะได้นำทาง
ไปไหนจะได้อะไรนะ
นำทาง
โอเค
เฮ้ยรับแอดกันอย่างวันเนี้ย
ยังแกกับพี่อะ
รับแอดก็รับแอดรับแอด
ข้ารับแล้ว
เออแอด
<coughs> นี่ครับพี่ชายผมพี่ เอาตกแบบ รับยัง
ก็ยังไม่เอามา
ใคร พี่นนท์นะ
อ้าวพี่โนนอ่ะ
พี่นนท์เข้าไม่น่าจะเล่นหรอกเพราะว่าพี่นนท์เข้าเรียนแป๊บเดียวแหละ
แม่พี่
พี่ออโต้
โอโต้ไหม เราเดินทางเราเดินทาง เราไปเรียนแล้ว
ใช่ใช่ พี่ผมมาตำรวจทางหลวงขี่ได้ ไอเติร์ดเองเป็นตำรวจใช่ปะ
เออ เดินทางได้
พี่โตออกเดินทางได้ยัง
เงียบกิ๊บ ด่าแล้วต้องพัดเจ็บปัญหาแล้วว่ะ
แหลก ใคร
เราต้องหยุดเดินทางอีกแล้ว เพื่อนพี่โต ไปเล่นด่านอื่นได้ป่ะหรอวะ
ก็ต้องเล่นด้านนี้แหละคือด้านประจำเรา
โอ้ขาเอาเก่ง
เออ
ถ้าต้องเอาเลโวมาเท่านั้น
เพิ่งยังไม่แหลก คาร์บอนค่าเต็มฝ้าท้ายก็แต่ง โอ้ พี่ออโต้นำไปเลย เอ้า อะไรวะ เขาว่าถ้าพี่โตไปปรับรถมา แล้วก็เอามาอีกรอบแหละ <coughs> ค่ะเดี๋ยวค่ะเอาออติดออกมาก็แล้วกันโอเคป่ะเองจะได้ไหม เขาออติดออกมานะ
เอาดิ
แป๊บนึง นะทุกคนผมลืมสนิทไปเลยว่าทำคลิป
เออ
แป๊บหนึ่งออกเกมก่อน
ไม่ใช่ขีดอยู่
ถ่ายคลิปอยู่สิ นี่ไง
มันตรงไหน
อยู่ดี
ใช่ขีดบ่
เออ
แอปอะไรวะ
แต่ว่าข้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้
แอปอะไรบ้างเลย
แต่ที่รู้ๆตัวเอ็มนำหน้า ด่านทะเล ทรายซิตี้ไฮเวย์ บีบบีบบีบเอาเจ้าเจ้าจะเตอะสาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์ เอาออติสออกมาก่อนออติสรถประจำผม ออติสกู้ภัยซิ่ง คาร์บอนทำเองด้วยนะทุกคน พี่โตมาแล้ว พอดีผมมีรถอีกคันนะพี่โต ตอนนี้ผมมีรถกู้ภัยอยู่2 คัน
นี่มันคะแต่ไม่ได้ออกเดินทางว่ะ
อะไรวะเนี่ย ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าไปที่โรงพยาบาลดีกว่า โคตรแรงเลยทุกคน แล้วผมจะเปิดมาทั้งเพื่อ โอ้ โห จอดตรงเยียบเลย ทำไมล้อฟรีวะทั้งที่ปั๊มมันเป็นประมาณนี้ เลยโรงพยาบาลแล้ว มีทะเบียนด้วยผมลืมบอกกก6415กาญจนบุรีผมอยู่กาญจนบุรีแหละ สามช่าครับทุกคน สามช่าไม่ค่อยน่ารัก ไอ้หัวเนี่ยผมเอามาได้ไงไม่ต้องสน ฮะ
ก็เกมมันขับตาช้างดิ
ไม่
ไว้เล่นด้วยกันน่ะ
พี่ออโต้เข้ามาแล้ว
ตอน
หัวปอบ
พี่ออโต้เล่นกันต่อดิ ตอนเย็นๆ อ่ะ บอกเลย เวลาโหลดเกมนะครับก่อน
ผมบอกพี่โต้ทุกคน ผมได้ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ไปทุกคนปิดคลิป